และนี่คือโซเซฟนะครับ อยู่ในงานของ Cosplay Contest Road to TGS นะฮะ รอบนี้มากันในธีมของวิดีโอเกม ดูชุดผมกันซะก่อน พร้อมไหม นี่ รู้ไหมว่าผมแต่งตัวเป็นอะไร ถ้ารู้บอกผมด้วย ผมไม่รู้ <laughs> หยอกเล่น นี่คือคิริโตะในตำนาน เป็นไง เหมือนไหมแต่มีเหมือนกับผมอีก เด็ดกว่านี้อีก ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกัน ชื่ออะไรครับผม
ชื่อโชคดีครับ
ชื่อโชคดีโอ้ยชื่อเพราะนะเนี่ย
ครับ ครับขอบคุณครับ
วันนี้เรามีคำถามครับคุณโชคดี ถ้าคุณโชคดีจริง คุณจะเจอคำถามที่คุณตอบได้ง่าย ๆ เลยคำถามคือ เกม Among Us เคยเล่นไหม
เคยครับ
เซียนไหมเอางี้ดีกว่า
ตอแหลเก่งครับ
<laughs> ใช้ได้ เกม Among Us เปิดตัวครั้งแรก ในปีไหน 2559 2560 61 และ 2499
อันธพาลครองเมือง
อันธพาลครองเมืองถูกต้อง <laughs> คำตอบคือ
2561ครับ
2561 เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
นี่
เฮ้ย
สมชื่อสมชื่อ
โชคดีจริง รู้จริงทำไมคุณรู้อะบอกหน่อยได้ไหม
ผมเก่งครับ
<laughs> ไม่น่าถามอวยตัวเองอ่ะมอบของรางวัลเลยดีกว่าเป็นของรางวัลเล็กๆน้อยๆจากทาง
อืม
TS เรานะครับขอบคุณมากๆเลยครับ
ขอบคุณครับ
โชคดีขอให้โชคดีสมชื่อครับขอจับมืออุลตร้าแมนสักนิดนึง
ครับ ขอบคุณ ขอบคุณครับ
อีกคนหนึ่งครับทุกคนครับ บอกเลยว่าเป็นอาวุธคู่ใจที่ผมอยากได้มากๆเลย อยากแบบลูกคาดอะไรอย่างงี้ <laughs> บ้าไม่ใช่ นี่คืออาวุธคุณเหรอ
ใช่ค่ะ เป็นม้าไม้
ดูมันสวยมากเลยนะ มีมิติมากเลย นี่คุณทำเองปะ
ทำเองค่ะ
จริงปะเนี่ย โอ้สวยนะ ผมมีคำถามมาให้ ตอบถูกรับรางวัลไปเลย ตอบผิดผมยึดอาวุธ
ไม่ได้
เฮ้ยไม่ได้เลยเว้ย
ฟาด <laughs>
ปกติเล่นเกมไหมครับอ๋อ
เล่นแบบเกมปาร์ตี้ฮาๆเฉยๆ พวก Overcooked Pummel Party
เล่นทุกวันเลยค่ะเอา Final Fantasy 7 First Soldier ค่ะ
โอเค
Genshin Impact ค่ะ
Genshin Impact
ปกติเล่นแต่ซีรีส์ Final อย่างเดียวเลย
จริงเหรอเล่นอย่างเดียวเลยเหรอเคยเล่น
ใช่ค่ะ
Among Us ไหม
เคยค่ะ
Among Us เคยเล่นไหม
เคยเล่นค่ะ
คุณแบบว่าโกหกเก่งไหมปกติ
อ๋อโกหกเก่งค่ะ
ก็เคยเล่นนิดนึงค่ะ
อันนี้เคยเล่นครั้งเดียวแล้วก็ไม่ได้เล่นอีกเลย
เกม Among Us เปิดตัวครั้งแรกในปีอะไร ผมมีช้อยให้ 1 2559 2 2560 2561 ช้อยที่ 3 และ 2499 อันธพาลครองเมืองช้อยเหรอเนี่ย อะไรวะ
เอา
2499 ไปเลย
2559ค่ะ
259 ให้เปลี่ยนเอาไหม
ถ้าย้ำนี่เป็นการบอกใบ้ใช่ไหมคะว่าตอบผิด
เอ้า เราไม่รู้ ไม่ได้ใบ้ไม่ได้ใบ้
เปลี่ยนเป็น60ค่ะ
61ค่ะ
61
2561ค่ะ
มั่นใจเปล่า
ไม่รู้อ่ะอันนั้นแหละ
ไม่รู้อ่ะ
เป็น 2561 หรือเปล่าไม่แน่ใจค่ะ
2560 เป็นคำตอบที่ ผิด คำตอบคือ 2561 ถูกเรียบร้อยรับของรางวัลจาก TGS ด้วยครับ ขอให้คุณโชคดี เอาแล้วนั้นถูกต้อง
เย้
รับของรางวัลไป
มีรางวัลให้จริงด้วยอ่ะ
มีรางวัลเป็นซองเปล่านะแล้วก็
โอเคค่ะ
อย่าลืมใส่เงินเข้าซองนี้ด้วย
ได้ค่ะแล้วเอาไปไว้ไหนต่อคะ
เดี๋ยวมาให้ผมเดี๋ยวผมบริจาคจะบ้าแล้วเป็นของรางวัล
ตีเลย
นี่เลยของรางวัลเล็กๆน้อยๆนะครับจากทาง TGS ให้กล้องดูนิดนึง ปึ๊บเลย คารวะ ใต้เท้า ข้าน้อยชื่อโซเซฟขอสัมภาษณ์ใต้เท้าสักนิดนึงได้ไหมครับ
ได้ครับผม
ปกติเล่นเกมบ่อยไหม
เกมก็เล่นหลักๆก็เล่นพวกเกมอมเหมียวจีซะส่วนใหญ่ครับ
Home Sweet Home Survive ฮะ
Tekken ROV อะไรแบบนี้ค่ะ
Red Dead Redemption
คุณเซียนไหมเอางี้บอกทุกคนเลยคุณเซียนไหม
จบไป2รอบแล้วครับ
เฮ้ย
Warframe ครับ
เคยเล่นแบบ Overcooked ไหม
ครั้งสองครั้งครับ
แล้วเป็นไง
ทะเลาะกับเพื่อนครับ
เคยค่ะ
เฮ้ยเล่นบ่อยแค่ไหนอะ
ก็มีอยู่ที่บ้านค่ะ
เซียนเปล่า
ตีกันทุกวันค่ะ
เป็นเกมตีกันอยู่แล้วในปกเกมของ Overcooked 2 ตัวละครในเกมอยู่บนรถ สีอะไร เคยดูปกเกมไหมเนี่ย เราเล่นเกม
อยู่ที่บ้านเพิ่งจับเมื่อเช้านี้
1 สีเขียว 2 สีฟ้า 3 เหลือง และ 4 สีส้มมาเจนต้า
ตอบสีครับ
ตอบ 4 คือสีส้มมาเจนต้า
ครับผม
เขียวฟ้าเหลืองจำจีมะเขือเปราะ
ใช้วิธีนี้เลยเหรอ
ฟ้า
ฟ้า
สีเหลืองอ่ะ
สีฟ้า
สีส้มมาเจนต้าแล้วกันครับ
ผมเดาว่าสีส้มแล้วกัน
ขอตอบว่าเป็นสีที่เราชอบละกันสีเหลืองฮะ
สีเขียวค่ะ
สีเขียว
สีเหลืองครับ
และคำตอบก็คือ สีเหลือง
นั่นไง
เสียดายจับปกเมื่อเช้าจริงมั้ยเนี่ย
ใช่
โอ้ยนิดเดียวนิดเดียว คุณเป็นคนดวงดีนะขอคำตอบถูกต้อง รับของรางวัลไปเลย รับซองเฉยๆนะโทรศัพท์ให้พี่คืนนะเนี่ย ต้องใช้ต่อรับของรางวัลไปเลยครับจากทาง TGS เลยขอบคุณมากเลยครับ น่ารักมากเลยอ่ะ ขออนุญาตจับหูกระต่ายได้ไหมครับอุ้ยนิ่มๆดีหูหมานะ ลักษณะหมูกระต่าย น้องเป็นหมา ปกติเล่นเกมไหม
เล่นบ้างค่ะ เล่นบางเกม
เล่นอะไรเล่นอะไรปกติ
เล่นองเมียวจี Final Fantasy
ช่วงนี้ก็เล่น Valorant กับ League of Legends ครับผม
Killing Floor อย่างเงี้ยเล่นOvercooked กับเพื่อนๆอย่างเงี้ยก็มี
คำถามก็คือใน Final Fantasy 7 ครับ ตัวละครตัวไหนถูกเซฟิรอสฆ่าครับ
เอลิทฮะ
เฮ้ยคุณไม่ดู choice เหรอคุณฟัง choice หน่อยไหม
เอา
มั่นใจเลยเหรอ
มั่นฮะ
มั่นแค่ไหน เฮ้ย 1 ทีฟา 2 แอริด 3 ยัฟฟี่ และ 4 ลีน่าจัง
จริงๆอ่ะต้องออกเสียงว่าเอริสแต่ถ้ามี choice มันก็ตัดตัวเลือกไปเยอะ
ตัดปุ๊บเหลืออะไร
เอริส
เอริสตัวเดียวมั่นใจเลยไหม
ใช่เพราะว่าเอาทีฟ้านางเอกจะไปตายได้ไงแล้ว
ไม่รู้มั่นใจไหม
มั่นใจมั่นใจ
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ให้เปลี่ยนเอาไหม
ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนด้วยเปลี่ยนใจไหม
ไม่ฮะ
ไม่เอาเลยทั้งสิ้นเลยมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
ไม่ ร้อยฮะ
บอกกับเขาไปร้อย
ร้อยอะร้อยอะ
เอาเป็นแอริสแล้วกันค่ะ
แอริสอ่ะและคำตอบนะครับก็คือแอริส โอเครับของรางวัลไปเลยถ้าหนักแน่นขนาดนี้ก็ถูกต้องมาเลยของรางวัล
อะไรอย่างเงินเหรอ
เป็นเงินนะฮะที่คุณต้องใส่ซองเดี๋ยวผมไปบริจาคต่อ หยอกเล่น นี่เลยครับจากทาง TGS เรานะครับโอ้ขอบคุณครับผมขอให้โชคดีครับเหมือนกับที่ตอบถูกด้วยครับแล้วเดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีครับ มาอีกคนนึงครับผมแหมแต่งชุดเต็มที่เลยแต่ผมเห็นแล้วอยากขอดึงหน่อยได้ไหมฮะนี่
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ให้เลยนะคุณเคยเล่นเกมมาริโอไหม
เคยครับ
เฮ้ยเล่นเคยเล่นตั้งแต่ Nintendo แล้วครับ
มาริโอเหรอคะ
มาริโอ ที่ตึกโดดเห็ดเข้าหลุมเคยเล่นไหม
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคย
ไม่เคยเล่นเพราะว่าตอนเด็กๆพ่อแม่ไม่ให้เล่น
อ๋อ
เล่นค่ะตอนเด็กๆเล่นบ่อย
เพราะฉะนั้นคำถามนี้เกี่ยวกับมาริโอครับคุณ
ครับ
ผมถามแค่นี้เลยว่าคิดว่ามาริโออ่ะอาชีพอะไรตอบได้ไหมถ้าตอบเลยตอบได้ไหม
อาชีพ ซ่อมประปา
ซ่อมประปา
ใช่เอามุดท่อไง
เฮ้ย
เก็บเหรียญในท่อซ่อมประปาแน่นอน
เอาไม่เอา choice เลยเหรอตอบเลย
มี choice ก็ได้อ่ะ
เริ่มไม่แน่ใจ choice แรกช่างไฟ
ช่างไฟโอเค
ข้อที่2อาชีพช่างประปาข้อที่3ช่างแอร์เลย4ช่างช่วยเลย
โอ้ช่างช่วยเลยค่ะ
คุณตอบช่างช่วยเลยเหรอ
แน่นอน
คุณตอบเอารางวัลหรือคุณตอบเอาคอนเทนต์คะเนี่ย
ช่างประปา
ช่างประปาแน่นอนครับ
กี่เปอร์เซ็นต์บอกเขาไป
90% เลย 90% เผื่อใจไว้ว่ามันอาจจะเป็นช่างแอร์ก็ได้
น่าจะกระโดดลงท่อช่างช่วยนี่ไม่รู้จักน่าจะเป็นช่างประปา
ช่างประปา
ช่างไฟแล้วกันค่ะ
ช่างไฟกี่เปอร์เซ็นต์
101% ไปเลยค่ะ
101ไปผิดคำตอบคือช่างประปาเอาคอนเทนต์ล้วนๆอ่ะคนเนี้ย ถูกต้องเรามอบของรางวัลเลยเล็กๆน้อยๆจากทาง TGS เราครับ นี่เลย โอ้โห เอาเรื่องนั้นก็ถูกต้องไปเลย
ขอบคุณค่ะ
ของรางวัลไป นี่เลยครับ ของรางวัลจากทาง TGS เรานะฮะ นี่ครับผมของรางวัลเล็กๆน้อยๆครับจากทาง TGS นะฮะ
ขอบคุณมากครับโอ้โห
นี่เลย
โชว์เลยว่าเขาแจกจริงครับผม
นี่รางวัลไปเลยครับผมเป็นซองเปล่านะฮะจากทาง TGS จะบ้าเหรอ มีของในนั้น ปกติเล่นเกมไหมฮะ
เล่นค่ะ
เล่นอะไรบ้าง
ถ้าออฟไลน์และออนไลน์ที่เล่นก็คือ Tekken เว้นเราไม่คอส
อ๋ออันนี้คือเกมที่ชอบที่สุดแล้ว
ใช่
Final Fantasy
เซียนไหมเราอะ
เซียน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 
ไม่ค่อยเล่นส่วนใหญ่จะดู
ดูเหรอ ดูเกมอะไรบ่อยสุด
โอ้ชอบเกมที่เกี่ยวกับผีอะไร
ตอนนี้ล่าสุดเล่น Ni no Kuni ครับ
เคยเล่น Dota ไหม
ไม่เคย
เอาแล้วเพราะคำถามเกี่ยวกับ Dota
ไม่ครับผม
เชียร์หลานเล่นเล่นเองไม่ได้หัวร้อน
สายหัวร้อนต้องเล่น
ใช่โอ้ไม่เคยเล่นเห็นเขาว่ามันยากมากก็เลยไม่เคยสัมผัสค่ะ
เอาแล้วใครเห็นในคลิปนี้ลองชวนเขาไปเล่นดูได้นะไม่เคยเล่น Dota 2
ใช่
แต่รู้จักไหม
รู้จัก
คำถามคือฮีโร่ใน Dota 2 ตัวไหนในนี้นะเป็นฮีโร่สาย Strength
สาย Strength เหรอ
สาย Strength 1 Snapfire 2 Viper 3 Ursa และ 4 อุลตร้าแมน
Snapfire ปะ
คุณมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ฮะ
บอกเลยจำไม่ได้สักตัว
ผมขอตอบเลยไปเลยนี่ครับสีให้ละนี่เลย
อะไร
เบอร์2ครับผม
เบอร์2 Viper นะ
ครับผม
ข้อ2
ข้อ2ข้อ2คืออะไร
อะไรอ่ะ
ชอบชื่อไหน
เอา2ดีกว่า
ชื่อนั้น
2
2
คอปล่า
Viper นะ2เป็น Viper นะ Viper นะมั่นใจไหม
นิดนึง
เอา Snapfire แล้วกันนะ
Snapfire ค่ะ
ทำไมคุณถึงเลือกคำตอบข้อนี้
รู้สึกว่าน่าจะใช่ที่สุดแล้วค่ะ
Viper เป็นคำตอบที่ผิดยึดดาบนะ
ยึดเลยเอาไปเลย
นั้นตอบมาแล้ว Snapfire เป็นคำตอบที่ถูกต้องเฮ้ยได้เว้ยขอบคุณมากนะครับได้รับของรางวัลจาก TGS ไปเลยโชว์สักนิดนึงนะให้จริงถูกต้องโอ้โหคุณสุดยอดมากคุณมั่นใจมากแล้วของรางวัลเลยครับผม Snapfire ถูกไม่น่าเชื่อนี่แหละครับขอบคุณมากเลยและนี่คือความสนุกความมันนะฮะที่ผมมาป่วนกันในกองของ Cosplay Contest Road to TGS ในเดือนนี้นะฮะเดี๋ยวเดือนหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่บอกเลยเดือนหน้านี่คือธีม Warrior หรือว่านักรบชอบตัวละครตัวไหนจัดมาเลยเอาแบบเด็ดๆเด็ดๆเลยนะฮะแล้วเดี๋ยวเดือนหน้าเจอกันบ๊ายบาย